พิมพ์หน้าเหมือนกันแต่ทำไมเป็นคนละวัดไปได้ตามมาดูกันว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรแล้วก็ราคาแตกต่างกันยังไงตามมาดูเลยครับเป็นพระเหรียญหล่อนะครับต้องบอกเลยว่าอ่ะพี่ๆเดาว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ บางคนเนี่ยเดาแล้วว่าเป็นเหรียญหล่อวัดชีโพนแน่นอนนะครับถูกต้องหนึ่งเหรียญนะครับนี่เหรียญหล่อวัดชีโพนหนึ่งเหรียญนะครับจะเขียนอย่างนี้ชอพอนะครับแต่เหรียญหล่อ องค์นี้นั่นแน่เห็นไหมครับ พี่ๆงงแน่บางคนงงและเอ้ยหลวงพ่ออะไรทำไมไม่เหมือนชอพอนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะครับต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นลงหล่อเดียวกันนะครับมาดูกันนี่ครับ นะด้านหน้าเหมือนกันนะครับแต่วันณะโลหะของหลวงพ่อนุ่ม นะครับพ่อนุ่มเนี่ยจะสร้างลึกกว่านะครับสร้างลึกกว่านะครับราวปีนะครับเจ็ดกว่านะครับราวปีเจ็ดกว่านะครับแล้วก็ชีโพนเนี่ยเก้ากว่านะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลงหล่อเดียวกันนะครับ อ่าและทีเนี้ยอาจจะใช้บล็อกหน้านะครับแต่บล็อกหลังอาจจะแกะใหม่นะครับบล็อกหลังอาจจะแกะใหม่นะครับอ่า เพราะว่าหลวงพ่อนุ่มเนี่ยท่านจะสร้างเป็นพระประจำวันนะครับแล้วก็แล้วก็เหรียญหล่อของอ่า ของขององค์ท่านนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเหรียญหล่อเสาห้าจะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมใหญ่นะครับแต่องค์เนี้ยเป็นประจำวันนะครับอ่านั่งนั่งมาวิชัยนะครับ แล้วก็นี่ครับจะมีพวกพิมพ์ยืนพิมพ์นั่งนะครับแต่ไม่มีพิมพ์นอนนะไม่เคยเห็นพิมพ์นอนเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ครับด้านข้างจะมีร่องรอยการประกบนะครับการประกบ นะครับแล้วก็นี่มีรอยช่อช่อจะอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็มีแต่งตะไบออกนะครับวันนะโลหะเนี่ยหลวงพ่อนุ่มจะวันนะอมเหลืองเขียวนะครับหรือเหลืองเอยหรือเขียวอมเหลืองแบบนี้นะครับนะครับมีนี่ดินบงดินเบ้าเหมือนกันนะครับดินเบ้ามีเหมือนกันนะครับแต่นี่ครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตีเขาเรียกหลังยันตีนะครับเห็นไหมยันแบบนี้เป็นหลวงพ่อนุ่มนะครับถ้าสวยๆเมื่อก่อนเนี่ยสวยๆหลายๆพันนะครับห้าหกเจ็ดพันเรื่อยขึ้นไปนะครับแต่นะเวลานี้อาจจะไม่ถึงนะครับอ่ะมาดูกันเหรียญหล่อวัดชีโพนนะนี่ครับซึ่งมีลักษณะหน้าเหมือนกันนะครับลักษณะหน้าเหมือนกันนะครับสันนิษฐานว่านะครับลงหล่อเดียวกันนะครับแต่หลวงพ่อวัดชีโพนเนี่ยเจ้าคุณรัฐสร้างนะครับเป็นร่องร่องรอยการประกบเหมือนกันนะครับแต่ด้านหลังนะครับจะมีการน่าจะแกะแม่พิมพ์ใหม่นะครับเราปีเก้ากว่านะครับนี่แกะแม่พิมพ์ใหม่และวันนะโลหะวัดชีโพนจะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับคล้ายๆมีผิวประลงประหลอดนะครับนี่ครับเห็นไหมมีร่องรอยการประกบแล้วก็ตะไบเหมือนกันชีโพนจะค่อนข้างหนานะครับนี่รอยประกบนะครับแล้วก็มีรอยช่ออยู่นี้นะครับ นะอันนี้จะเป็นรอยรอยประกบนะครับต่อเดือยตรงนี้นะครับอาจจะประกบเหลื่อมนะครับที่ที่ไม่มีรอยเดือยตรงนี้นะครับประกบเหลื่อมและต่อเดือยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีรอยเดือยอยู่นะครับและทีนี้ก็หักออกแล้วก็แต่งตะไบนะครับแล้วก็มาเชื่อมหูส่วนมากจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญเชื่อมหูทุกเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อวัดชีโพนราคาพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทเมื่อก่อนก็เก่งแล้วนะครับสองอ่ะเคยขายถึง สามพันห้าร้อย ก็มีแต่ว่าต้องสวยเทพๆจริงๆนะแต่พ่อนุ่มนี่หลายๆพันถึง เจ็ดพัน แปดพัน ก็มีนะครับ อ่านี่ครับ พิมพ์วันเสาร์หลวงพ่อนุ่มก็จะแพงสุด อย่างวัดชีโพนพิมพ์วันเสาร์ก็จะแพงสุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเบสิกเดียวกันแต่คนละวัดนะครับ เห็นไหมครับชอพอก็คือชีโพนนะครับ หลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับ แต่หลวงพ่อนุ่มเนี่ยนะครับของวัดนางในเลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างนะครับ งานก็จะอีกในปีถัดมาเหมือนกันนะครับ จะค่อนข้างเหลื่อมนะครับ เก็บตะไบเล็กน้อยนะครับ ไม่เหมือนวัดชีโพนเห็นไหมครับนะครับ หลวงพ่อนุ่มจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ประกบเหลื่อมแล้วก็ตะไบเล็กน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีตะไบแบบว่าชิดๆแบบนี้นะครับ นะ แบบนี้ราคาคนละอย่างกันครับ หลวงพ่อนุ่มสภาพนี้นะครับ ผมอาจจะตี สี่พันห้าร้อย แต่ชีโพนอาจจะตี สองพัน สองพัน กว่าบาทนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างกันไหมครับ แต่เป็นพระแท้เหมือนกัน แต่ก็คนละอาจารย์คนละหลวงพ่อนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตวิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับ แท้หนึ่งเก๊หนึ่งนะครับ ขนาดพระพันกว่าบาท สองพันกว่าบาทยังมีเก๊เลยนะครับ ไม่ต้องสืบว่าพระหลายๆพันหลายๆหมื่น หรือหลักแสนจะไม่มีเก๊นะครับ นี่นะครับ ขนาดพระหลักพันยังมีเก๊เลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่หลักพันอย่างเดียว หลักร้อยก็มีเก๊นะครับ นี่หลักพันไปดูกันว่าเป็นพระอะไรนะครับ ที่เก๊หรือแท้นะครับ นี่ครับ ระหว่างสององค์นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าองค์ไหนเก๊แท้นะครับ พี่ๆลองเดาก็ได้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรออกวัดโบสถ์นะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อ่า คะแนนหลวงพ่อแพรวัดโบสถ์สิงห์บุรีนะครับ มาพี่ๆมาดูกันนะครับ อ่ะ ผมเฉลยเลยแล้วกันครับ องค์ซ้ายนะครับเป็นพระแท้นะครับ องค์ซ้ายเป็นพระแท้ องค์ขวาเป็นพระเก๊นะครับ เห็นไหม พี่ๆลองดูนะครับ จะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะ ดูย่อมย่อมกว่านะครับ ทั้งขนาดทั้งอะไรดูย่อมกว่านะครับ อ่ะ มาดูอันนี้ดีกว่านะครับ กล้องคมๆ เอ้ย กล้องส่องคมๆดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านหน้านะครับ ท่านจะแกะเป็นลักษณะนะครับ ปางสมาธินะครับ พระนั่งสมาธินะครับ เห็นไหมครับ นะ แกะนี่นะครับ สมาธินะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับ มีเส้นเขาเรียกว่าใต้ฐานนะครับ เห็นไหม เส้นใต้ฐานนะครับ แล้วมาดูเส้นใต้ฐาน อ่า เห็นไหมครับ โอ้โห มันแตกต่างกันเลยนะครับ ความตึงความคมแตกต่างเลย และพระก็จะย่อมด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเลย ด้วยดูด้วยวันนะโลหะนะครับ นี่จะห่อเหี่ยวนะครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนนะครับ พระแท้นะครับ จะมีความตึงกว่านะครับ นะครับ ผิวเขาจะดูไม่ค่อยเรียบจริง แต่เขาจะดูตึง อันนี้ผิวจะดูห่อเหี่ยว จะดูลักษณะแบบผิวเรียบๆลื่นๆนะครับ นะครับ เป็นพระถอดมานะครับ เห็นไหม ความคมของใต้ฐานนี่ก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ความคมของใต้ฐานนะครับ ถ้าส่อง นะครับส่องบ่อยๆจะรู้นะครับองค์นี้ผมซื้อมาตอนแรกอยู่ในนี่เลยนะครับซื้อมารวมมากับองค์อื่นนะครับอยู่ในสีผึ้งพอมาเช็ดสีผึ้งออกอะไรออกโอ้แล้วบอกแหละแท้เอ้ยเก๊ขายไม่ได้ก็เลยต้องเก็บไว้นะครับพระเก๊เนี่ยเราจะไม่ขายนะครับเห็นไหมมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันนะครับอ่าด้านด้านหลังของแท้นะครับเห็นไหมจะมีลักษณะ นี่ครับยันนะครับแกะตัวยันมาแล้วมีมีรอยบล็อกรอยรอยรอยบล็อกอ่าอันนี้จะไม่มีเห็นไหมจะมีรอยคล้ายๆบล็อก กดนะครับกดยันนะครับเห็นไหมมีจุดเดือดคมๆรอยเดือดคมๆมี นี่ ผิวเขาเรียกว่าเอ้ยมีไอ้นี่นะครับอ่าขี้เบ้าดำๆนะครับและมีผิวสานะครับสาไฟหรือผิวไฟนะครับเห็นไหมมีร่องรอยตะไบนะครับดูองค์นี้กันนะครับร่องรอยตะไบก็จะผิดนะครับหนึ่งเลยนะครับและเห็นไหม พวกพวกอ่าเขาเรียกว่าจุดเดือดจะไม่ค่อยมีเลยนะครับจะไม่ค่อยมีไม่เหมือนของแท้เห็นไหมมีขึ้นตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างเห็นไหมครับนี่ครับ นี่มีตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่เป็นรอยสาไฟรอยตามมุ้งอะไรพวกนี้นะครับเป็นรอยตามมุ้งเห็นไหมมีรอยขอบเบ้าอันนี้ก็มีขอบเบ้าคล้ายๆแก้งนะครับ เห็นไหม นี่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยผิดนะครับโดยรวมผิดเบอร์ตะไบก็ผิดเนื้อหาก็ผิดนะครับพิมพ์ทรงก็อ่อนคมนะครับพิมพ์ทรงอ่อนคมนะครับเห็นไหมนี่อย่างที่ผมบอกนะครับพิมพ์ทรงอ่อนคมเลยแตกต่างกันเลยเห็นไหมนี่ใต้ฐานนะครับ นะครับและดูเบอร์ตะไบเบอร์ตะไบพระเก๊เลยนะครับจดจำไว้เลยเบอร์ตะไบแบบนี้พระเก๊นะครับนี่นะ นี่ครับเบอร์ตะไบพระเก๊นะครับ อ่ะมาดูอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับพระแท้นะครับ นี่จดจำเลยนะครับแล้วก็ วันนะโลหะด้วยนะต้องดูวันนะโลหะด้วยนะครับเห็นไหม นะครับแบบนี้พระแท้นะครับเห็นไหมรอยช่อจะอยู่ตรงนี้ องค์นี้ตะไบแบบไม่ไม่ไม่เห็นรอยช่อเลยนะครับนี่รอยช่อจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม และมีสาไฟนะครับมีสาไฟ รอยช่อเบอร์ตะไบพระแท้นะครับนี่เบอร์ตะไบพระเก๊แถบขวา นะครับตะไบพระเก๊จะเป็นแบบนี้นะส่วนมากเลยนะครับจดจำไว้ด้วยนะครับเออนะครับแล้วพระเนี่ยดูนี่นี่เห็นไหมจะเล็กกว่านะครับเล็กกว่าย่อมกว่านะครับ บางคนมองเอ๊ะมันใกล้ๆเคียงนะแต่จริงๆมันเล็กกว่าจริงครับผมนี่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 อ่านะนี่เห็นไหม นะครับ เล็กกว่าจริงๆนะครับเป็นพระถอดนะครับเป็นพระถอด นี่เห็นไหมครับฐานฐานผมเอาชนกันนะครับด้านบนจะดูเตี้ยกว่าเลย นะครับ อ่ะอย่างนี้มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับนี่ฐานผมจะเอาชนกันดูเตี้ยกว่าเลยนะครับมันจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะพี่นะครับเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ดูแต่ดูความคมความตึงแตกต่างกันเลยนะครับนี่อย่างที่บอกแหละพระขนาดพระแท้เอ้ยขนาดพระหลักพันนะครับขนาดพระหลักพันยังมีเก๊เลยนะครับอย่านับภาษาอะไรกับพวกหลักหลายๆหมื่นนะครับไม่ต้องสืบนะครับก็นี่ครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่เนื้อหาตึงๆคมๆนะครับอ่านี่ครับด้านขวาเก๊ด้านซ้ายแท้นะครับเห็นไหม แตกต่างกันเลยนะครับองค์องค์ก็จะย่อมกว่าลงมาหน่อยนะครับเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับนี่แกะกล่องพัสดุต้องบอกเลยว่าจบจากรูปอีกแล้วแต่ว่าไม่สวยแล้วก็พระไม่ได้รุนแรงมากนะครับแต่ว่าเราจบได้ยังไงนะมาดูกันพระเขามีเบสิกนะครับให้เราจบได้จากรูปนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับต้องดูคนด้วยถ้าคนไหนเราไว้ใจได้เราโอนให้ก่อนนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่เคยซื้อขายแล้วไว้ใจไม่ได้ส่งของมานะครับหรือเอ้ยไม่ใช่เรียกว่าไม่ไว้ใจไม่ได้เราไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ในการซื้อขายหรืออะไรเงี้ยนะครับส่งมาก่อนแต่ถ้าเคยซื้อเคยขายเนี่ย ผมจะโอนให้ก่อนนะครับโอเคนะนี่มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เหรียญแรกเลยนะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญหล่อนะครับทำไมถึงจบจากรูปได้นะครับก็ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับพวกนี้ผมซื้อบ่อยเราก็จะรู้นะครับมาดูกันนะด้านหน้าเห็นไหมครับ พระเนื้อหาผ่านใช้มาบึกบักเลยเข้มขังนะครับเห็นไหมรายละเอียดขนาดสึกและยังคมชัดเลยนะครับรายละเอียด ชัดเจนนะครับเนื้อหานี่จะออกเป็นสำริดแล้วนะครับเป็นชินราชวัดทองนพคุณนะครับเห็นไหมหูใช้จนหักนะครับนี่รอยปากปิงนะครับเห็นไหมครับด้านนี่หักเลยนะครับอันนี้เป็นรอยตะไบแต่ว่าผ่านการใช้ด้านหลังก็เห็นไหมจะเห็นเป็นยันนะครับเป็นยันแบบนี้จะเป็นวัดทองนะครับวัดทองนพคุณนะครับถ้าเป็นเขาตะเขาก็จะเป็นปีนักษัตริย์นะครับตรงนี้จะไม่มียันนะครับจะว่างนะครับแล้วก็นี่ครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดแห่ง เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์นะครับสุดยอดแห่งประสบการณ์เลยนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเนื้อหาเข้มขลังนะครับอ่าหนึ่งองค์แล้วนะครับวัดทองนพคุณสภาพนี้ก็ซื้อหลักพันไม่กี่พันนะครับซื้อเขาเรียกว่าซื้อทุกสภาพนะครับอ่ะแล้วก็สวยๆนี่สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่สภาพนะครับแล้วก็องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นนี่ อ่าเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับเห็นไหม ทั้งทำไมจบจากรูปได้ก็เบสิกเดียวกันนะครับเห็นไหมครับมีแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับด้านข้างมีร่องรอยการประกบแล้วก็แต่งตะไบนะครับหูเป็นปากปิงนะครับนี่ เชื่อมปากปิงนะครับอ่าเขาเรียกว่าเชื่อมในหุ่นเทียนนะบางคนงงเอ๊ะมันไม่เหมือนเชื่อมไม่มีรอยออกอะอันนี้มันเป็นเชื่อมในหุ่นเทียนนะครับปากปิงนะครับรอยช่อชนวนก็จะต้องอยู่ก้นนี่ครับก้นเห็นไหมรอยตรงนี้นะครับก้นตรงๆนะครับองค์นี้ก็น่ารักอยู่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับราคาไม่แรงจริงแต่ว่าเป็นพระพุทธคุณดีนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานี่ท่านเป็นนาเขาเรียกว่าเรียนวิชามาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเรียนวิชามาจากปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับก็สร้างเราปีเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะครับนะนี่ครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มาดูเหรียญปั๊มนะครับหลวงพ่อดำหรือหลวงพ่ออินบางคนนะวัดตาลบำรุงกิจนะครับ อ่านี่ครับ นี่สองสี่ห้าเก้านะครับแกะมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับ นี่ครับ ด้านอ่าด้านหน้านะครับนั่งจับเข่านั่งสมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรมือวางตักมือหนึ่งจับเข่ามือหนึ่งนะครับปั๊มคมๆนะครับรายละเอียดคมๆเห็นไหมครับ นี่ข้างๆมีแกะคล้ายๆกระหนกรวงข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับมีดอกไม้นะครับด้านข้างเนี่ยขอบเนี่ยจะเป็นขอบกระบอกนะครับนี่จะเป็นขอบกระบอก เห็นไหมรอยมีคีบนะครับนี่นี่มีรอยคีบนะครับ นะหูเชื่อมตรงนี้หลุดไปนะครับด้านหลังก็เห็นไหม ปั๊มตึงคมนะครับนี่ ปั๊มตึงคมแต่ว่าสภาพผ่านใช้นะครับมีคราบสนิมคราบอะไรตามกาลเวลานะครับการใช้นะเห็นไหมปั๊มตึงคมนะครับ นี่ นะเรียกว่าเป็นพระดีน่าใช้นะครับ วัดตาลบำรุงกิจนะครับนี่สุดยอดแห่งความคลาสสิกนะครับนี่สองสี่ห้าเก้าปีนี้ปีอะไรนะหกเก้าใช่ไหมโอ้ร้อยปีพอดีนะครับอ่าร้อยปีพอดีนะครับนี่พี่ท่านใดมีแบบนี้นะครับสวยๆหรือไม่สวยก็ลองส่งมาชมมาได้นะครับซื้อตามสภาพอย่างพวกนี้ซื้อหลักพันหมดนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับแกะกล่องพัสดุต้องบอกเลยว่าปีม้าทองจริงๆนี่หนึ่งนะครับ นี่ สองโอ้โห หัวจะปวดนี่สาม นะครับ สี่นะครับโอ้โหเดี๋ยววางก่อน ห้า โอ้โหมาเป็นคลอก หกนี่เป็นไงครับโอ้โหเข็มกัดม้าเงินลงยาแล้วก็เงินลงถมด้วยนี่เป็นไงสุดยอดแห่งความคลาสสิกเลยทีแรกซื้อตัวละเป็นพันนะครับตอนหลังมาเยอะจัดไม่ไหวนะครับทิ้งราคาไว้ให้เลยหลักร้อยนะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่านะครับซื้อด้วยใจรักนะครับแต่เรื่องเปิดราคานะครับมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าบางอันก็เขาไม่ได้ถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับสรุปไอ้ตัวนี้หลุดนะครับอ่าตัวอื่นใช้ได้นะครับมีหลุดน่าจะหนึ่งตัวนะนี่มีหลุดน่าจะหนึ่งตัวนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะถือว่า อ่าราคาย่อมเยานะครับมาดูกันนะครับ งานคลาสสิกนะครับมาดูกันว่าคลาสสิกขนาดไหนนะครับ ปีม้าทองต้องบอกเลยนี่ก่อนเลยตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นยาเหลืองนะครับต้องบอกก่อนว่าเหมือนปีม้าทองจริงๆนะครับเห็นไหมครับเป็นงานเงินลงยานะครับ อ่าตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสีเหลืองค่อนข้างสมบูรณ์ทีแรกซื้อตัวละเป็นพันเลยตอนหลังไม่ไหวมาเยอะจัดขอบอกอ่าขอบอกเลยว่าค้ำราคาทิ้งไว้ให้ดีกว่านะครับก็ตอนหลังเหลือตัวละหลักร้อยนี่ครับมาอีกหกตัววันนี้ทีแรกมีมาสองตัวแล้วนะครับอ่ะมาดูตัวนี้ลงยาเหลืองนะครับนี่ลงยาเขียวนะครับนี่หมาเขียวเหนียวซับเป็นไงโอ้โห สุดยอดแห่งความคลาสสิกนะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับเห็นไหม นี่ยังไม่หักนะครับ เข็มกัดยังไม่หักนะครับสมบูรณ์นะครับแล้วก็มาดูตัวตัวไหนเอ่ยอ๋อตัวนี้นะครับ ม้าแดงนะครับ ม้าแดงม้าส้มนะครับดีดนะครับนี่ ดีดมากไปหน่อยนะครับม้าแดงม้าส้มหักนะครับ เห็นไหมบางตัวก็สมบูรณ์บางตัวก็ไม่สมบูรณ์นะครับต้องบอกเลยว่าซื้อชอบนะครับถ้าราคาโดนใจนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้มีกระเทาะนะครับเห็นไหมมีกระเทาะนะครับก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับน้องก็ถ่ายมาแต่ข้างหน้านะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าราคาเบานะครับตัวนี้ม้าฟ้านะครับ ม้าสีฟ้านะครับอ่านี่ครับสุดยอดแห่งความคลาสสิกขายไม่ได้ก็เก็บไว้ใจรักนะครับเก็บให้เต็มบ้านไปเลยนะครับ ผมว่าต้องมีคนชอบแบบเราบ้างแหละนะถึงจะหาน้อยคนก็ไม่เป็นไรนะครับนานๆจะเจอสักคนก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ทักมาขอซื้อเรานะครับตีตัวละ สามพัน ไปเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นม้าเงินลงถมนี่เงินลงถมครับอ่าก็คลาสสิกดีนะครับเห็นไหมครับแต่ว่ารายละเอียดน่าจะน้อยกว่าเขาหน่อยนะครับรายละเอียดจะน้อยกว่าเขาหน่อยนะครับอ่าตัวอื่นจะรายละเอียดเยอะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับม้าเงินลงถมนะครับครบยังเว้ยม้าขาวยังเว้ยอ่ะเหลือม้าขาวมั้งถ้าไม่ผิดนะ นี่ครับ อันนี้เป็นยาเย็นนะครับนี่ยาเย็นพวกยาร้อนๆเนี่ยจะใสนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี ดูไว้เลยนะถ้ายาขุ่นๆแบบนี้จะเป็นยาเย็นยาใสๆจะเป็นยาร้อนเห็นไหมมีรอยขุดด้วยขุดเพื่อให้ลงยานะครับ อันนี้ก็ เหมือนจะ กระเทาะบ้างเปล่าเว้ย เหมือนจะกระเทาะบ้างเนาะหรือไม่ใช่เว้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเป็นลายของเขาเองอย่างนั้นเนาะ เอ๊ะหรือยังไง <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับก็แบบนี้รับเช่านะไม่เป็นไรถ้ามันไม่แพงมากนะครับโอเคนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับหรือว่าพี่ท่านใดมีแบบนี้นะครับก็ลองส่งมาชมมาได้นะครับฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับแกะกล่องพัสดุต้องบอกเลยมาอีกแล้วสุดยอดความคลาสสิกนะครับเป็นตลับเงินนะครับตลับเงินลงถมนะครับ ด้านนี้เป็นอะไรเนี่ยเรือนะครับสุพรรณหงส์สุวรรณหงส์สุพรรณหงส์นะเรือนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นเทพนมนะครับนี่ เปิดอย่างนี้โอ้โหเด้งๆเลยนะครับโอ้โหคลาสสิกมากนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าซื้อนะครับซื้อ เรียกว่าถ้าชอบใจรักซื้อเลยนะครับนี่อ่ะมาดูกันว่าคลาสสิกขนาดไหนนะครับตามไปดูเลยครับ นี่ครับโอ้โห คลาสสิกมากๆนะครับเป็นกล่องเนื้ออ่าเงินลงถมนะครับเป็นงานเงินลงถมนะครับอ่าผมมองว่าน่าจะเป็นงานศิลปะนครนะมาดูกันนะนี่ครับมีร่องรอยการแกะนะครับ การแกะลายนะครับเรือสุพรรณหงส์ใช่ไหม สุพรรณหงส์นะครับแล้วก็มีลายน้ำลายนะครับลายน้ำลายลายกระหนกนะครับนี่พี่ท่านใดมีแบบนี้ลองส่งมาชมมาได้นะไม่ว่าจะเป็นหัวเข็มขัดหรือว่าไฟแช็กอะไรมีหมดนะงานเงินเก่าๆแบบนี้นะครับสุดยอดแห่งความคลาสสิกเลยนะครับ นี่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแกะเทพนมนะครับนี่แกะเทพนมนะครับเห็นไหมครับก็ความหมายอะไรหรือหรือว่าเป็นเทพยังไงรักษาอะไรเราเราก็ไม่รู้ความหมายนะครับ ว่าท่านเป็นเทพเกี่ยวกับอะไรนะนี่ครับเห็นไหมแกะลายกระหนกนี่ก็มีเทพใช่ไหมเนี่ย นะครับนะครับ นี่เห็นไหม เป็นเทพเป็นเทวดาอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนี่ต้องบอกว่าเปิดอย่างนี้ไหนวะ นี่เห็นไหมครับอ่ายังสมบูรณ์นะครับ เรียกว่าอย่างนี้ซื้อเท่าไหร่วะ สองพันกว่าบาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะครับผมโอเคนะพี่ท่านใดมีแบบนี้นะครับถ้าคิดว่าอ่า เอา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 ผมไว้เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับไว้เป็นตัวเลือกอยากจะขายหรือว่าเห็นชอบในการซื้อขายของผมก็ลองส่งมาชมกันได้นะครับเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับผม